ให้เรานั่งเฝ้ามองคน คนเดียวเนี่ยเฝ้าไปปีสองปีห้าปีสิบปีเราจะเห็นเขาค่อยๆแก่ ถ้าเราวิ่งภาพให้มันเร็วขึ้นก็แก่แล้วก็ตายไปนะ เรามีความเสื่อม นะ นี่คือสภาพธรรมที่ประกอบด้วยขันธ์ห้าห้าธรรมชาติ จะมีการเกิดการเสื่อมเสื่อมเรื่อยๆและดับแตกสลาย แต่มีธรรมชาติอันหนึ่ง ที่ความเกิดนั้นไม่ปรากฏ ความเสื่อมนั้น ไม่มี ความเสื่อมเรื่อยๆก็ไม่มีการแตกสลายไม่มี ธรรมชาติเนี่ย มันไม่รู้ว่าธรรมชาติห้าตัวเนี้ย ไม่ใช่ตัวมันของมัน มันกำลังมาหลงเพลิน มันมามีฉันทะความพอใจมี ความกำหนัดมีความเพลินมีความอยากในห้าธรรมชาตินี้ ขณะที่มันเข้ามายึดติดห้าธรรมชาตินี้พระองค์จึงเรียก มันว่าผู้ยึดติด หรือเรียกว่าสัตตานัง สัตตานัง คือผู้ที่มายึดติดห้าธรรมชาตินี้ ห้าธรรมชาตินี้ ประกอบกันเข้าเป็น สัตว์นรกบ้าง เดรัจฉานบ้าง เปรตวิสัยบ้าง มนุษย์บ้างเทวดาบ้าง นี่คือคติห้า ที่สัตว์ทั้งหลายกำลังวนเวียนไปเกิด นะ วันนี้เราโชคดีชาตินี้เราโชคดีเราได้เป็นมนุษย์ มนุษย์ที่เป็นปุถุชนเนี่ย หลังจากตายแล้วจะได้ความเป็นมนุษย์อีกทีเมื่อไหร่ พระพุทธเจ้าบอกว่าเมื่อพระพุทธเจ้าองค์หน้าเกิด นานขนาดนั้น ระหว่างความนานขนาดนั้นไปเกิดที่ไหน ไม่แน่นอนพระองค์เปรียบเหมือนท่อนไม้ที่ซัดขึ้นไปในอากาศ บางคราวตกเอาโคนลง บางคราวตกเอาท่ามกลางลงบางคราวตกเอาปลายลง ดังนั้นบางคราวเราจึงไปเกิดในนรกบ้าง เดรัจฉานบ้างเปรตวิสัยบ้าง บางคราวก็ไปเป็นเทวดา กว่าจะมาได้เป็นมนุษย์อีกที ก็เมื่อพระเจ้าองค์หน้าเกิดซึ่ง ผ่านไปไม่รู้กี่กัป นะ และไอ้ห้าคติเนี่ย สัตว์ได้คติไหนเป็นส่วนใหญ่ สามคตินี้เป็นส่วนใหญ่ เทวดานานๆที มนุษย์นานที่สุด นะ และสามคติข้างล่างเมื่อได้การเกิดแล้ว เวลา